สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แม่หมอตั้งใจทำให้ ฟังทำให้ทุกคนฟังแล้วแบบมีกำลังใจนะคะ หรือว่ามีการเตรียมตัวมีการระมัดระวังอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่อาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจแบบว่าฟังแล้วยิ้มกริ่มมีพลังนะคะ ก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยเลยค่ะ เราสามารถพบกันในเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันนะคะคำทำนายดีๆแบบนี้ได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกไพ่แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ห้าดาบค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่หลายๆคนในช่วงที่ผ่านมานะคะ เจอภาวะความกดดัน เจอการบีบคั้น เจอแรงกดดันอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อาจจะด้วยสถานการณ์โควิด หรือมันมีเหตุให้ต้องเหมือนกับ มีความรู้สึกเกิดภาวะความเครียด หรือบางคนอาจจะเหมือนกับแบกรับอะไรมานานๆ แล้วก็รู้สึกแบบว่า มันถึงจุดที่แบบ จุดเปลี่ยนจุดสิ้นสุดอะค่ะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนและการตรงนี้มันเกิดขึ้นจากตัวคุณ จากมุมมอง จากการมองหาความสุข หรือจากการที่รู้สึกว่าชีวิตหาวิถีทางที่ชีวิตจะไปเดินไปต่อ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเริ่มปรับตัวหรือเริ่มเข้าใจหรือเริ่มทำทำความรู้จักหรือคุ้นเคยกับสถานการณ์ หรือสิ่งที่ เป็นอยู่ในชีวิต บางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะย้ายที่อยู่ หรือบางคนอาจจะแบบย้ายทีมอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะย้ายงานอะไรลักษณะนี้หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีงานเสริมขึ้นมาทำสองอย่างในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือบางคนเริ่มมีความรู้สึกว่าคุ้นเคยกับเหตุการณ์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าปรับตัวและดำเนินชีวิตได้ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเข้ามือค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้มันเหมือนกับเอ่อเป็นเริ่มเริ่มเป็นไม้ที่ลอยตามน้ำ คือเราอาจจะเริ่มคุ้นเคยเริ่มเคยชิน แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าทำทุกอย่างได้ตามเวลามากขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เป๊ะมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆ เราเริ่มรู้สึกว่าเราแก้ไขได้ แล้วก็เราเริ่มรู้สึกว่ามองทุกอย่างแบบโอเคแล้ว เป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องที่เราคิดว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ แม่หมอกำลังจะบอกว่ามันมาจากการปรับเปลี่ยนในเรื่องทัศนคติมุมมองของคุณ หรือบางทีเปลี่ยนที่ใจของตัวคุณเอง ซึ่งเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าโอเคยอมรับได้ น้อมนำได้ แล้วก็ทำได้ ซึ่งในตรงนี้นะคะจะบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยเพราะอะไร เพราะว่าไพ่มันเป็นหนึ่งถ้วยกับแปดเหรียญ ก็จะบอกว่า จากนี้ไปค่ะสิ่งที่กำลังจะทำหรือช่องทางที่กำลังจะทำหรือวิถีทางอยู่ขณะนี้มันจะเริ่มเป็นการเข้าที่เข้าทางในเรื่องของการเก็บเกี่ยวเกิดดอกออกผลเกิดในเรื่องของรายได้หรือการทำเงินนะคะแล้วก็จะเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเริ่มสม่ำเสมอเริ่มมีคุณค่าเริ่มเห็นคุณค่าเริ่มเห็นตัวเงินเกิดดอกออกผลขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำมาสิ่งที่อดทนมาค่ะ เกิดดอกออกผลแน่นอนแล้วก็วันนี้มันกำลังจะเป็น The Star ความหมายก็คือว่ากำลังจะเป็นแสงสว่างให้กับเราแล้วก็การปรับเปลี่ยนในตรงนี้หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในขณะนี้ค่ะเริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นดังนั้นนะคะอย่าหยุด อย่าหยุดที่จะทำต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้เบิกบานขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าแม่หมอกำลังจะบอกว่าในการ ตอกเหรียญในครั้งนี้นะคะหรือว่าการเกิดดอกออกผลในครั้งนี้เราอาจจะต้องวางแผนวางแผนในการใช้ชีวิตหรือการใช้เงินใหม่ซึ่งในตรงนี้ไพ่บ่งบอกถึงว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่แบบเหมือนกับรอเคลียร์หรือเราอาจจะมีบางอย่างที่ต้องไปซ่อมแซมนะคะหรือมีบางอย่างต้องซื้อใหม่ต้องทำอะไรไพ่บอกว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนค่ะเงินที่ได้เข้ามาในช่วงเวลานี้ยังเป็นลักษณะของการหมุนเวียนนะคะต่อขึ้นมาได้ก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปหมุนเวียนตามสภาพในสิ่งที่เป็นความจำเป็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวในเรื่องของการจัดเก็บในเรื่องของการบริหารเรื่องของเงินเงินเก็บหรือเงินฉุกเฉินหรืออะไรก็แต่จะค่อยๆไหลเวียนเข้ามาดีขึ้นค่ะต้องบอกนี้แล้วก็ใครบางคนที่ตกงานมานานคุณอาจจะมีโอกาสได้งานหรือมีโอกาสเรียกสัมภาษณ์หรือมีโอกาสที่จะเจองานถูกใจนะคะแล้วอาจจะมีเกณฑ์ในการลักษณะติดต่อประสานงานหรืออาจจะมีการแบบว่าส่งอีเมลหรือไปยื่นใบสมัครนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีหรืออาจจะมีการสัมภาษณ์ในช่วงนี้ด้วยค่ะอันนี้คือพลังงานไพ่กองที่หนึ่งคนที่ทำหุ้นนะคะทำเกี่ยวกับกองทุนการลงทุนนะคะคนที่ใช้เงินต่อเงินนะคะลักษณะเหมือนกับการทำเงินต่อเงินหาเงินต่อเงินค่อนข้างจะดีค่ะตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดให้กับคุณแล้วค่ะจากสัปดาห์นี้ไปแม่หมอมองว่าคุณจะเริ่มสดใสขึ้นแต่อย่าลืมทำบุญควบคู่ไปด้วยนะคะอ่าต้องบอกแบบนี้เรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ โอ้โห เขาบอกว่าให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็เหมือนเป็นการสร้างรากฐานนะคะแล้วก็รากฐานที่กำลังจะทำอย่างเงี้ยค่ะปลดปล่อยศักยภาพปลดปล่อยความสามารถของคุณตัวคุณออกมานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลรักษาสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของระบบทางเดินหายใจเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับระบบเอ่อระบบระบบหัวใจอ่ะคืออาจจะทำงานเยอะเครียดหรือนั่งนานอาจจะต้องเหมือนกับลุกขึ้นไปเดินบริหารหรือไปทำอะไรมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้คือยังไม่ให้ออกนอกกรอบยังไม่ให้ออกนอกเส้นทางนะคะยังต้องโฟกัสแล้วก็จดจ่ออยู่กับมันแต่ว่าอย่าเครียดนะเพราะว่าพลังงานขึ้นมาบอกว่ามันเป็นการลักษณะเหมือนการเริ่มต้นหรือเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นการวางรากฐานแล้วตอนนี้เออเหมือนกับกำลังเกิดดอกออกผลนะเหมือนกับเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นอะไรเงี้ยคุณก็ต้องคอยสังเกตว่าทำยังไงมันถึงจะมียอดที่ดีทำยังไงที่มันถึงสามารถที่จะขายดีขึ้นหรือว่าต้องคุยแบบไหนต้องนำเสนอแบบไหนเป็นยังเป็นสิ่งที่ยังต้องโฟกัสหรืออยู่กับงานหรืออยู่กับการเงินในตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคุณเอ่อ ยังสามารถที่จะขอพรอธิษฐานค่ะเป็นคำอธิษฐานที่คุณทำอยู่เป็นประจำในทุกๆวันนะคะยังอธิษฐานยังขอพรอยู่แต่ในเหตุเดียวกันพระท่านก็พูดขึ้นมาเหมือนกับว่าการขอพรคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญสุดคือมนุษย์ลงเป็นผู้ลงมือกระทำแล้วก็ยังจะต้องเหมือนกับว่าจดจ่อหรือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแน่นหน้าอกเจ็บหัวใจหรือบางทีให้ระวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของระบบในช่องท้องเล็กน้อยนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาแบบว่านั่งหน้าคอมนานเกินไปปวดหลังบางคนอาจจะไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำระวังจะเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอ่านะคะเอาละค่ะอันนี้เป็นเบสิกเบื้องต้นสำหรับดวงชะตาวันที่ในวันที่สิบแปดนี้นะคะของคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะและถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นนะคะและการการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ทำให้เกิดดอกออกผลขอให้คุณมีความสุขกับมันแล้วก็ขอให้โฟกัสกับตรงนั้นแล้วก็สร้างสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของเราได้ทุกวันเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะคุณได้ไพ่สิบดาบค่ะแปดเหรียญค่ะราชินีไม้เท้าค่ะ Lover ค่ะแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ มีพลังงานขึ้นมาชัดเจนอย่างหนึ่งคือวันนี้ท่านกำลังเรียกใครบางคนที่หมดแรงหมดหวังหมดกำลังหรือรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกว่าฉันไปต่อไม่ได้แล้วค่ะวันนี้ท่านบอกว่าให้ลุกขึ้นมาจุดไฟในตัวให้กับตนเองนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ากลับมาดูแลตัวเองอะค่ะอ่ะอันนี้เป็นพลังงานแรกเลยนะพลังงานที่สองถัดมาท่านบอกว่าวันนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังจะทำตั้งใจทำสิ่งดีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการสร้างชีวิตของตัวเองการสร้างอนาคตเพื่อคนที่คุณรักหรือการทำเงินการทำงานเพื่อให้เพื่อให้เกิดชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตวันนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะแต่การเหนื่อยเนี้ยคุณจะไม่ถึงตายการเหนื่อยเนี้ยคุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะหายเหนื่อยเพราะความรักหายเหนื่อยเพราะความรู้สึกแบบว่าชื่นชมหายเหนื่อยเพราะรู้สึกเห็นเงินหายเหนื่อยเพราะรู้สึกเห็นยอดหายเหนื่อยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันทำให้แบบเราครอบครัวเราได้กินอิ่มนอนหลับกินอยู่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือหายเหนื่อยเพราะวันนี้ค่ะงานของคุณมันมีการเกิดดอกออกผลขึ้นต่องานออกมาได้ดีขึ้นจงรักษาคุณภาพรักษาพลังแรงกายแรงใจกลับมาดูแลตัวเองนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะการสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะนอนให้เพียงพอดูแลตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพให้ดีนะคะแล้วไฟในตัวของเราค่ะความคิดสมองไอเดียสิ่งต่างๆมันจะโลดแล่นเจิดทะยานขึ้นแล้วที่สำคัญนะคะมันจะทำให้เกิดการเงินแล้วตอนนี้คุณอาจจะแบบบอกว่ามีช่องทางการทำเงินหารายได้ได้เลยแต่อาจจะทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆในการที่จะหาวิธีมีช่องทางใหม่ๆในการที่เหมือนกับว่าจะหารายได้ใครที่ต้องคิดในเรื่องของคอนเทนต์คิดในเรื่องของไอเดียคิดในเรื่องของแบบ วิธีการใหม่ๆที่จะต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำค่ะจงนอนซะอ่าจงนอนนะคะนอนให้เพียงพอทำงานแบบให้เพียงพอนอนให้เพียงพอแล้วคุณจะเกิดไอเดียใหม่ๆที่ขึ้นขึ้นมาแล้วจะทำให้ไอเดียนั้นน่ะแต่ถามว่าไอเดียใหม่ๆที่คุณจะได้เนี่ยนะมันจะเป็นไอเดียที่ตอกเงินดีมากเลยนะและเป็นไอเดียที่แบบได้รับการตอบรับและได้รับการยอมรับนะคะอันนี้ต้องบอกเลยพลังงานขึ้นมาอีกชัดอีกอีกชัดเจนนะอีกอันนึงก็คือว่าวันนี้มาในแนวความรักเขาบอกว่าใครที่โสดมานานแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ไปเจอเจอใครเลยหรือว่าแบบวันนี้ฉัน work from home อยู่บ้านมาเป็นปีแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่กำลังจะพูดว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตอาจจะโดนบันดาลให้คุณนะคะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานในที่เดียวกันเป็นหัวหน้างานเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นใครที่แบบเหมือนกับมันเกี่ยวพันกันด้วยเรื่องงานแล้วมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วในอนาคตอะค่ะอาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นกันและกันหรือว่าเป็นกำลังใจให้ต่อกันได้นะคะอีกอันนึงที่พลังงานไพ่ขึ้นมาชัดเจนสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะใครที่กำลังป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อใครที่รู้สึกว่าวันนี้ขาเจ็บปวดเข่านะคะท่านบอกว่าคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาทำโยคะมาดูแลตัวเองนะคะรวมถึงอาจจะต้องลดน้ำหนักในลักษณะของการกินผลไม้นะคะหรือในลักษณะของการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการเป็นมังสวิรัติหรือว่าอาจจะละเนื้อสัตว์นะคะให้เหมือนกับว่าให้ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักนะคะแล้วสุขภาพอ่ะจะดีขึ้นแต่วันนี้ใครกำลังท้อใครกำลังรู้สึกว่า หมดแรงกับชีวิตใครกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไพ่บอกว่า วันนี้ ท่านอยากให้คุณลุก เพราะว่าตัวคุณมีศักยภาพมีความสามารถแต่ถ้าวันนี้ใครกำลังท้อใครกำลังรู้สึกแย่เพราะคำพูดคนท่านบอกว่าเอาคำพูดทนนั้นทิ้งไปแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วที่สำคัญ ความสามารถของคุณน่ะมันเกินล้ำกว่าที่คนคนนั้นสบประมาทคุณอีกเพราะฉะนั้นวันนี้พลังกองที่สองเป็นพลังที่บอกว่าลุกขึ้นมาสู้ค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเรามาดูพรพระพิฆเนศกันดีกว่า โหโห ลุยนะลุยแล้วจะประสบความสำเร็จแล้วเป็นการลุยที่มือคุณมือคุณทำและเป็นการลุยที่แบบว่าทำในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะเป็นสิ่งที่จะประสบความสำเร็จมันใช้มันต้องมีอุปสรรคมันต้องเสียเวลามันต้องเหนื่อยมันต้องอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้จะคุ้มค่าแล้วจะบอกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นเลือดนักรบเป็นเลือดนักสู้ถ้าเกิดคุณบ้าพลังแบบบ้าดีเดือดขึ้นมานะคุณทำไม่หลับไม่นอนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาปลุกไฟในตัวเองความสำเร็จในตรงนี้มันอยู่ในมือคุณ เขาบอกว่าเกินการพักผ่อนเกินเวลาจะพักผ่อนแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองวันนี้คำพูดคนหรือคำสบประมาทของคนหรืออะไรก็แต่ที่มาจากสิ่งอื่นรอบด้านที่มันเข้ามาถาโถมเราหรือทำให้เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ไม่ต้องไปฟังมันสนใจเสียงของหัวใจตัวเองพักผ่อนได้ในความหมายคือท้อได้หรือมีความรู้สึกไม่สบายใจได้ไม่สบายกายได้รู้สึกแบบหมดหวังได้รู้สึกอะไรได้แต่ต้องลุกขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรแม่หมออยากจะบอกว่าพลังของไพ่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาสบประมาทคุณอะหรือเขาไม่ชอบเขาไม่อยากเห็นอะคุณตายเพราะคำพูดคนอะแล้วเขาอยากให้คุณอะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ทำให้คำสบประมาทนั้นมันหายไปโอ้โหดุเดือดมากเลยไพ่วันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะ เหมือนก้าวลงสู่สนามรบอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นสนามรบที่คุณจะมีอาวุธพร้อมมือ แล้วก็เหมือนว่ามีพลังที่คุณรู้สึกว่าฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แม่หมอทำนายว่าถ้าตอนนี้นะ รู้สึกเหนื่อยไปนอนพักผ่อน พรุ่งนี้เริ่มใหม่ แล้วเมื่อพรุ่งนี้เริ่มใหม่ ทำให้ดี ทำให้ ทำให้พลัง ทำด้วยพลังให้เต็มที่เลย รับรองว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ใครที่แบบขายของช่วงนี้แบบเหนื่อยเหลือเกิน หรือแบบโหเฮ้ยแบบมัน มันล้าเหลือเกิน มันอะไรอย่างเงี้ย นอน นอนให้เพียงพอ นอนให้ นอนให้หลับ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ ซัดทุเรียน ซัดทุเรียนสักเม็ดนึง แล้วก็แบบไปนอนให้สบายใจ เปิดแอร์ให้ชุ่มฉ่ำก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์ด้วย อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตื่นขึ้นมามีพลังอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าแบบมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีงานเข้ามา มีเงินเข้ามา นะ ถ้า ถ้าแบบเขาเรียกอะไรนะ ถ้าหมดแรงเพราะการทำงานจงไปนอน ถ้าหมดแรงเพราะคำพูดคนจงลุกขึ้น ถ้าหมดแรงท้อเพราะหมดกำลังใจลุกขึ้นมา เพราะคน คนในกองที่สองเป็นมนุษย์มีไฟ เออ แล้วก็ที่สำคัญทำอะไรด้วยตนเองทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน อย่าให้ใครมาสบประมาทเรา อย่าให้ใครมาหัวเราะเยาะเรานะคะ แล้วเราจะไม่ล้มเราจะลุกขึ้นมาได้ เราจะไม่แพ้เพราะคำพูดใครนะคะ เอาละค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกวิถีทางนะคะ ทุกช่องทางมีโอกาสเสมอ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าแม่หมอยังหาทางออกไม่เจอ ยังไม่รู้จะไปยังไงต่อ กลับมานั่งนิ่งๆกับตัวเอง แล้วถามตัวเองว่า เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากเป็นยังไง เราอยากทำอะไร แค่ตัดสินใจได้ แค่ รู้ได้ว่าตัวเองจะทำอะไร รู้ได้ว่าตัวเองอยากเป็นยังไง ตัวเองจะมีหนทางไปยังไง เดี๋ยวฟ้าจะเปิดทางให้กับคุณเองจริงค่ะ สำคัญสุดคือต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ จุดไฟในตัวเองขึ้นมาก่อน แล้วรับรองค่ะว่าเดี๋ยวเมื่อคุณมีใจมันมีทางเอง โอเคนะ ส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่สอง ฮึกเหิม ฮึกเหิม อ่านะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันค่ะ และได้ทุกวันเวลาทุ่มครึ่ง ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ Justice ค่ะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ มีพลังงานขึ้นมา อยู่อย่างหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่กำลังตกงาน หรือใครที่กำลังหางาน หรือว่าใครที่รองานในเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ในช่วงของการหางานนะคะ คุณอาจจะต้องค้นพบตัวเองให้เจอว่าตัวเองมีความชอบมีความถนัดอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะได้เปลี่ยนงาน ความหมายคืออาจจะเปลี่ยนสาย เปลี่ยนลักษณะอาชีพ จากเช่นเมื่อก่อนทำงานบริษัท ตอนนี้อาจจะต้องมาเป็นฟรีแลนซ์ทำงานของตนเองนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมาเอ่อ เริ่มต้นศึกษาทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะได้ไปทำงานอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานราชการองค์กรองค์กรราชการเล็กๆ เช่นลักษณะเหมือนกับเป็นกำอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานไพ่กองที่หนึ่งเนาะ พลังงานกองที่สองก็คือหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีการเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเช่นลักษณะเหมือนการสอบสัมภาษณ์ การเรียกเงินเดือน หรือว่าลักษณะของการที่แบบ หายอดหรือการเซ็นสัญญานะให้ให้เขาบอกว่าให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องข้อข้อข้อกฎหมายเอกสารสัญญาให้ดีนะคะอย่าอย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะคะแล้วก็มีการเจรจาตกลงนะในเรื่องของการเงินนะจะเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีขึ้นมามากกว่าค่ะพลังงานกองที่สามอีกพลังงานหนึ่งอันนี้เป็นพลังงานสำคัญที่อยากจะบอกคือวันนี้นะคะคุณอาจจะกำลังหาคิดเขาบอกว่าคุณไม่ได้คิดคุณตัดสินใจแล้วด้วยซ้ำว่ามีช่องทางหรือวิธีการทำเงินอะไรที่เหมือนกับแบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะขยับหรืออาจจะเช่นยกตัวอย่างนะอยากจะซื้อ อุปกรณ์ทำงานเพิ่มอีกสักชิ้นหนึ่งแต่ก็มีความลังเลในจิตใจว่าถ้าซื้อไปแล้วมันจะ ลงทุนแล้วคุ้มไหมพูดภาษาชาวบ้านเลยลงทุนแล้วคุ้มไหมซื้ออซื้อเตาอีกอันนึงจะมีคนสั่งขนมอบเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้ผลตอบแทนมายังไงก็เลยอาจจะเกิดความลังเลและเกิดความแบบสองจิตสองใจแล้วก็มีความรู้สึกว่ากอดเหรียญคือกอดเงินไว้ดีกว่าไหมหรือเก็บเงินไว้ดีกว่าไหมไพ่ตอบอย่างนี้ค่ะ ถ้าสิ่งนั้นมันมีความจำเป็น คำว่าจำเป็นเช่นหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อนอุณหภูมิอย่างบางคนอาจจะต้องอบขนมนานขึ้นเพราะว่าออเดอร์เยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็เหมือนกับว่าเตาอาจจะร้อนมากเกินไปหรือว่าใช้ระยะเวลายาวนานเช่นสมมติมีเตาเดียวใช้เวลาทานในการทำสองชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้ามีสองเตาอาจจะใช้เวลาในการทำสองชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าได้ปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้แนะนำว่าคุณควรซื้อนะคะลักษณะการตัดสินใจแบบนี้คือเหมือนกับทำให้มันมีมูลค่าหรือมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นจะตอบว่าการลงทุนครั้งนี้ถือว่าดีค่ะถือว่าดีเลยนะถือว่าดีคือการเหมือนกับว่าเอามันมาต่อยอดได้แล้วจะประสบความสำเร็จดังนั้นฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามที่กำลังมีความลังเลว่าฉันจะเก็บเงินไว้ก่อนดีไหมนะหรือว่าฉันจะเอาไปลงทุนไปซื้อตรงนี้ไปซื้ออุปกรณ์มาไปหาอุปกรณ์มาเสริมเพื่อที่จะ ทำให้มันแบบเหมือนมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่ต้องรอนานหรือว่าไม่ใช้ระยะเวลาไม่ใช้เวลานานหรือว่าแบบทำให้มันอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตแล้วไปทำอย่างอื่นได้ดีมากขึ้นอ่ากำลังชั่งน้ำหนักอยู่แม่หมอช่วยตัดสินใจเลยค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันทำให้เอ่อเวลาน้อยลงหรือว่าเวลาเท่าเดิมแต่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเป็นการลงทุนที่มีความคุ้มค่าแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณมันอาจจะทำให้คุณมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นมีเวลาพักผ่อนมีเวลากลับมาสวดมนต์มีเวลามาดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการจะลงทุนหรือการจะต่อยอดหรือการจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะขอให้แต่มีแนวแนวโน้มในการตัดสินใจที่มันเป็นพลังบวกแล้วก็ ใช้ได้จริงเกิดขึ้นได้จริงแล้วที่สำคัญจะตอบว่าการลงทุนในครั้งนี้คุณจะได้เงินคืนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลยังไงถ้าต้องซื้อเตาหรือถ้าต้องซื้ออะไรเพิ่มขึ้นรับรองว่าจะได้เงินจากตรงนั้นกลับมาอย่างแน่นอนค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะแล้วก็วันนี้เรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันจริงๆพลังกองที่สามในวันนี้นะแม่หมออยากจะบอกว่าเออ ก้าวเดินไปเถอะก้าวเดินต่อไปแต่ว่าลักษณะของพลังกองที่สามอ่ะคุณมีเรื่องของการแบบตระหนักมากขึ้นคิดเยอะมากขึ้นแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะวันนี้ใครมีเกณฑ์ในการเจรจานะคะหรือเป็นลักษณะเหมือนกับการติดต่อการดีลงานนะคะค่อนข้างดีวันนี้เอ่อเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องของเอกสารสัญญาต้องกลับมาดูนะคะแล้วก็มียังความสัมพันธ์หรือว่าสถานภาพของการดีลงานกันอะค่อนข้างดีเลยค่ะนะค่อนข้างดีเลยแล้วก็จะมีแนวโน้มทิศทางในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะที่เหลือคือเจรจากันเรื่องผลประโยชน์ถ้าลงตัวการเอกสารสัญญาลงตัวแม่หมอคิดว่าลุยได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ อ่ะ ตัดความกังวลออกค่ะนะตัดความกังวลออกตัดความคิดที่แบบกลัวนู่นกลัวนี่ออกไปแต่ให้พิจารณาตามหลักความเป็นจริงสิ่งนั้นมันเป็นอาวุธสิ่งนั้นมันเป็นอุปกรณ์ทำกินหรือเปล่าสิ่งนั้นมันมีความจำเป็นไหมมันต้องใช้จริงหรือเปล่านะอ่า คิดบวกก่อนและอีกอย่างหนึ่งมาการทำอะไรก็แล้วแต่บางทีมันต้องมองรอบๆนะเหมือนกับว่าต้องคิดต้องคิดให้ให้แบบคิดในหลายๆด้านคิดในหลายๆมุมอ่า คุณจะได้รับการอวยพรแม่หมอมองว่าพลังงานของกองที่สามอ่ะเป็นพลังงานไพ่พระพิฆเนศที่ท่านยังบอกว่าให้คุณลุยนะคะเพียงแต่ว่าโอเคเข้าใจละคือคุณอาจจะคิดเยอะมองหลายด้านมองหลายมุมแต่ว่าวันนี้ทำไมไม่ใช้เซนส์ส่วนตัวในการคิดล่ะหรือตัดสินใจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เอ่อเป็นส่วนในการตัดสินใจว่ามันมันน่าจะโอเคเพราะว่าแม่หมอมองว่าเอ่อวันนี้ การคิดเยอะหรือการคิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะการตระหนักหรือการแบบ การระมัดระวังอ่ะมันมันกลายเป็นว่าบางทีอ่ะมันทำให้เราแบบกลัวหรือบางทีมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราลุยไปได้ไม่เต็มที่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติอย่างที่บอกว่าสิ่งนั้นมันมันเป็นความเป็นจริงหรือมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้แล้วมันอำนวยความสะดวกให้อ่ะ มันจะทำให้งานเราสำเร็จมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ กระบวนการของการคิดอะค่ะของคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามอะมันมีทั้งความกล้าและมีทั้งความกลัวบางทีคุณอาจจะต้องแบบถามใจตัวเองว่าต้องการอะไรมากกว่ากันถ้าตัดความกลัวออกไปนะถามใจตัวเองว่าอะไรที่สำคัญอะไรที่ช่วยเราและอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มันมาแล้วเราทำให้เรายิ่งแบบมีกำลังในการทำงานมากขึ้นหรือทำแบบไหนที่ทำให้เรามีกำลังมากขึ้นเออแล้วเราควรจะเลือกในทางนั้นเพราะว่าตอนนี้พลังงานของคุณมันลักษณะเหมือนการเดินข้างหน้าแต่ว่าก็ก็เตือนอย่างนึงก็คือว่าบางทีการคิดก็คิดมองหลายๆมุมหลายๆด้านก็เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็การรับสื่อหรือการรับสารหรือการการรับฟังความคิดเห็นคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันก็ต้องตกผลึกย่อยอยู่ในตัวเราแล้วเราก็ต้องเป็นคนสุดท้ายที่ตัดสินใจอยู่ดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าก็ต้องค่อยๆแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือถามตัวเองอะว่าถ้าได้สิ่งนี้มาหรือถ้าทำแบบนี้แล้วอ่ะมันอำนวยความสะดวกให้กับเราแล้วเรามีกำลังมีแรงที่จะทำจริงๆหรือเปล่าทั้งหมดและทั้งมวลอ่ะยึดตัวคุณเป็นที่ตั้งเออบอกงี้ดีกว่าเนาะอืมค่อนข้างดีอะค่ะพลังงานกองที่สามนี่เท่าที่ดูตามมาในหลายๆวันนะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะขาลุยแล้วก็เหมือนกับเขากำลังแบบชาร์จแบตหัวใจคุณอะให้แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ให้ให้เข้มแข็งแล้วที่สำคัญแม่หมอมีความรู้สึกว่า เออเหมือนกับจริงๆแล้วอ่ะครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาของคุณอ่ะ ท่านกำลังเคลียร์ความรู้สึกของคุณแล้วก็เหมือนกับกำลังจะแบบว่าสอนอะไรบางอย่างให้คุณเข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตหรือบางทีการมองเห็นมองมองเห็นอย่างชัดเจนหรือบางที การที่คุณแบบคิดเยอะมันอาจจะเป็นการใช้เวลาในการพินิจพิเคราะห์แยกแยะมองให้เห็นในเรื่องของสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีมันจะทำให้คุณเหมือนกับเติบโตและหนักแน่นและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอืมโอเคเลยพลังงานสวยมากเลยค่ะแล้วก็ ชอบโอเคส่งกำลังใจคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกเจอกันทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งที่ช่องของเรานะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ